วันนี้วันที่1นะครับมกราคม 2557 นะครับ ก็เป็นวันเริ่มปีใหม่ แล้วก็เรื่องที่ผมจะมีโอกาสได้แบ่งปันหรือว่านำมา แชร์ให้กับพี่น้องที่เข้ามานะครับใน Facebook ของห้องประกาศพระกิตติคุณบางใหญ่ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งที่วิญญาณนะครับหรือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับของยุคสมัยที่เกิดขึ้น แล้วก็คริสตจักรก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง ในการฟื้นฟูที่อาซุซาสตรีทเนี่ย มีคำพยากรณ์หรือคำเผยพระวจนะอยู่3เรื่องนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเรามาดูนะว่าอาจารย์เปาโลได้พูดใน1ทิโมธีบทที่4ข้อที่1บอกว่า และบอกว่าพระวิญญาณเนี่ยได้บอกว่า ในยุคสุดท้ายเนี่ยคนเนี่ยจะละทิ้งความเชื่อ พระคัมภีร์ใช้คำว่าละทิ้งความเชื่อเขาไม่ได้บอกว่าคนพวกนั้นเนี่ยปฏิเสธนะครับ แต่ว่าเขา ละทิ้งความเชื่อหมายความว่าเขาเริ่มออกจากทางของพระเจ้าไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย จากความจริงของพระเจ้า และก็ในจดหมายฉบับที่2เนี่ย บท2ทิโมธีบทที่4ข้อที่3นะครับบอกว่า และคนจำนวนมากเนี่ย <coughs> อยากจะฟังคำสอนที่ตัวเองอยากที่จะฟังเท่านั้น และ ในการฟื้นฟูที่อาซุซาสตรีทเนี่ยครับ ได้เผยพระวจนะนะพยากรณ์ถึงในยุคสุดท้ายนั้นคริสตจักรจะมีสภาพแบบนี้ อันที่หนึ่ง คนของพระเจ้าเนี่ยจะสรรเสริญพระเจ้า ที่เขาไม่ได้อธิษฐานอีกต่อไป แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกให้เราเนี่ยอธิษฐาน นะครับ ก่อนถึงจะนมัสการ แล้วก็ ในอันที่สองนะครับคือผู้นำคริสตจักรเนี่ยจะย้ำ ถึงสิทธิอำนาจนะแทนที่การดำเนินชีวิต และอันที่สามนะครับผู้คนเนี่ยจะเน้นย้ำถึงของประทานฝ่ายพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์เจ้าแทนพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นพระผู้ช่วยให้รอด อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับในคริสตจักรทุกวันนี้ และเราเองเนี่ยได้เดินออกจากทางของพระเจ้าเพราะว่ามาตรฐานในการดำเนินชีวิตของเรานั้นแตกต่างจากที่พระคัมภีร์สอนหรือที่พระเยซูคริสต์สอนอย่างสิ้นเชิง เราจะพบว่า คนไม่สนใจที่จะดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ แต่คนสนใจที่จะดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ตัวเองคิดว่าถูกต้อง แม้ว่าสิ่งที่ดำเนินชีวิตนั้นจะขัดกับหลักคำสอนของ พระเยซูคริสต์เจ้าก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า โลกทุกวันนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความเกลียดชังนะครับแล้วก็การใส่ร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่คริสเตียนเนี่ยถูกดึงเข้าไปมีส่วนร่วม ถูกอิทธิพลเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาควบคุมชีวิตของเราเนี่ยมาก จนกระทั่งเราทั้งเนี่ย ไม่ได้เป็นแสงสว่างและไม่ได้เป็นเกลือ เหตุผลอย่างที่ผมได้อธิบาย ถึงครั้งที่แล้วเกี่ยวกับบทนำของเรื่องการบังเกิดใหม่ ก็คือเรื่องการกลับใจใหม่ คริสเตียนเนี่ยจำนวนมาก ยังไม่ได้กลับใจใหม่แม้ว่าเขาเชื่อพระเจ้าแล้วก็ตามเพราะว่า เขาหลายคนเนี่ยเชื่อตามบรรพบุรุษหลายคนมาเชื่อเพราะว่าคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าจะอวยพร และสิ่งนั้นเองนั้นที่เป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับ คนที่เชื่อพระเจ้าหรือคนที่เป็นคริสเตียนจริงๆแล้วนั้น คือคนที่กลับใจใหม่และการกลับใจใหม่นั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าการที่เขานั้นเสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำไปในอดีต คนที่ไม่กลับใจใหม่คือคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเดินอยู่ในความผิดหรือในความบาปดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาทำว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ผิดปกติ และนี่คือสภาพของสังคมทุกวันนี้ที่เดินต่อไป และมันยิ่งเลวร้ายมากยิ่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีแสงสว่างทุกที่มีแต่ความมืดในคริสตจักรเองก็ไม่ได้แสงไม่มีแสงสว่างแบบนี้ดังนั้นคริสตจักรไม่ได้สามารถชี้นำสังคมไม่ได้สามารถชี้นำผู้คนในการที่จะเดิน เราอาจจะบอกว่า <coughs> คนอื่นเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่ทำบาปเพราะว่าสังคมเนี่ยมีสภาพแบบนั้นแต่หน้าที่ของเราเนี่ย <coughs> ที่พระเจ้าเนี่ยมอบหมายให้เราคือให้เรานั้นเป็นแสงสว่างหมายความว่าไงหมายความว่าเราจะต้องดำเนินชีวิตที่ ถูกต้องบริสุทธิ์ชอบธรรม ตามที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสั่งสอนไว้ในพระคำของพระองค์ เป็นที่น่าเสียใจนะครับที่ว่าทุกวันนี้เนี่ย เราทั้งหลายเนี่ยรับอิทธิพลจากโลกเนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตของเราเนี่ยจำนวนมากผ่านทางการสื่อสาร โซเชียลเน็ตเวิร์กทีวีหรือแม้แต่วิทยุก็ตาม เราไม่มีเครื่องมือ <coughs> ที่จะไปต่อสู้เพราะเราทั้งหลายนั้นถูกกลืนจนกระทั่งเราเนี่ยไม่สามารถแยกระหว่างคนที่เป็นคริสเตียนจริงๆ กับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าจริงๆนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าคุณเอาสองคนที่ไม่บอกว่าเป็น ตัวเองเป็นคริสเตียนเนี่ย แล้วมา พิจารณา ในการดำเนินชีวิตของทั้งสองคนนั้นเราจะพบว่า สองคนนั้นแทบไม่แตกต่างกันในการดำเนินชีวิตคริสเตียนทุกวันนี้ เราดำเนินชีวิตไม่แตกต่างกับศาสนาหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่าชีวิตของเรานั้นไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมคนจึงไม่รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า นั่นเป็นผล ที่ต่อเนื่องมาจากการเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าของเราในครั้งแรกนั้น เราไม่เข้าใจหรือเราไม่ได้กลับใจใหม่จริงๆการกลับใจใหม่นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการเป็นคริสเตียน ก่อนที่จะเข้าไปสู่กระบวนการที่สองคือการเป็นขึ้นมาจากความตาย หรือการบังเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ชีวิตเก่าจะต้องตายลง ชีวิตแห่งความบาปทั้งหลายทุกชนิดความเกลียดชังความเห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเป็นบาปที่เกาะแน่นอยู่ในชีวิตของเราตั้งแต่เราเกิดมา หลังจากที่เราได้รับรู้และการพัฒนาชีวิตของเราสิ่งแวดล้อมที่สอนเรา ทำให้เรานั้นตกอยู่ในสภาพแบบนั้น และเราก็ดิ้นรนต่อสู้ เพื่อตัวเราเอง แต่ว่าเมื่อเรามารู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ย พระคัมภีร์ได้เปิดเผยนะครับบางสิ่งบางอย่างให้เราเห็นถึงความบาปของมนุษย์ ทุกคน แต่ว่ามีกี่คนนะครับที่เดินกับพระเจ้าเชื่อพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์ ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูบอกว่าเราได้ปิดบังซ่อนเร้นข้อความล้ำลึกไว้กับคนเหล่านั้น ที่ไม่เชื่อหรือแม้แต่คนที่เชื่อแล้วก็ตาม เพราะว่าอะไรเพราะใจของเขานั้นแข็งกระด้าง ใจเขาไม่ได้เปิดออก ที่จะฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะครับที่เรา จำเป็นต้อง รณรงค์นะครับ เราจำเป็นต้องให้ความรู้กับคนเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของการเป็นคริสเตียนจริงๆ คริสเตียนทุกวันนี้มีสภาพ เหมือนกับ ศาสนาที่ตายแล้ว เขาถือประเพณีถือบัญญัติถือกฎหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำเช่นจะต้องไปโบสถ์วันอาทิตย์ จะต้องถวายทรัพย์ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อความที่สำคัญหรือเป็นแก่นของคำสอนคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในการดำเนินชีวิตคนกลับไม่ค่อยสนใจ ผมจึงอยากหนุนใจพวกเราที่จะเริ่มแสวงหา ให้พบ พระเจ้าจริงๆอย่าให้เราเป็นเหมือนพวกชนชาติอิสราเอลนะครับ ที่เดินออกจากอียิปต์ ออกจากความบาปแล้วเนี่ย แต่ยังไม่สามารถไปนมัสการพระเจ้าจริงๆได้ และสิ่งที่เขาไปพบ และจุดจบของคนเหล่านั้นกับนมัสการรูปวัวทองคำนะครับนมัสการเงินและก็ทองในชีวิตของเขาแทนพระเจ้า นะครับผมจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพยายามที่จะแบ่งปันสั้นๆนะครับในแต่ละครั้งเพื่อให้เรามีโอกาสได้เข้าใจถึง หลักคำสอนจริงๆของพระคัมภีร์ซึ่งหลายครั้งเนี่ย เราไปเน้นในจุดที่ไม่ใช่แก่นของคำสอนจริงๆทำให้เราเป็นคนที่ดูเหมือนก็เป็นคนที่ทำดีภายนอกแต่ข้างในเราเนี่ย ผมอยากจะ อธิบายพวกเราว่าสิ่งที่สำคัญที่พระเยซูคริสต์ได้พยายามเน้นคือสิ่งที่อยู่ในข้างในใจเรา ดังนั้นความบาปที่เกิดขึ้นภายในตัวเรานั้นเป็นสิ่งที่มีส่วนสำคัญที่สุดที่คริสเตียนจำเป็นต้องหันกลับมาเพื่อชำระแล้วก็กวาดไอ้สิ่งเหล่านั้นออกไปจากข้างในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ